มาเดินสยามครับเอยสยาม มาเดินจตุจักรครับ
ในรอบ
ในรอบ1 ปีเป๊ะ
คือจุ่มครั้งแรกถ้าสวยก็ใช้ถ้าไม่สวยก็ ส่ง
ใช่
ก็ใช้กาแฟโบราณ
คน ทำหล่อมาก
ฮะ คนไหนอ่ะ
มีในคลิปป่ะเมื่อกี้
คนไหนอ่ะอ๋อคนที่หันหลังเหรอ
เออ ทำใจให้หนูกินคนเดียวงงมาก
เขาทำให้นี่ก่อนค่ะ โป๊ะไปหมดอีดอก
ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกับ vlog Malibuu นะคะวันนี้มาเดินเที่ยวเล่นแต่นะคะที่จตุจักรค่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะคะเข้ามากับแก๊งเพื่อนสาวนะคะจะบอกว่าไม่ได้ถ่าย vlog นานมากค่ะทุกคน โอ้โหแต่ละนาง แต่ละคนคือเสี่ยวมากอ่ะ ใจเย็นดีว่าอย่าเพิ่งแต่งรูป เจ๊
บ้า
แต่งรูปอยู่หรอ
ไม่นะลงเลยเนี่ยถ่ายปุ๊บลงเลย
ถ้ามันตุ้งตรงขานะต้องตุ้งในกระจกด้วยนะ คือแบบพร้อมมากเลยนะตอนนี้ มาเดินแต่ละแต่นะคะไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่ามาหาเสื้อผ้านะคะไปเที่ยวบิ๊กเมลเทนค่ะ แรงมากมาค่ะแม่ คริสต์มาสเวอร์สีเขียวอ่ะ
สวัสดีครับ
แต่งชายอยู่คนเดียว
สวัสดีครับ
เลิศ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 
มาเดินสยามครับเอยสยาม มาเดินจตุจักรครับ
ในรอบ
ในรอบ1 ปีเป๊ะ
น่าอีมาก หิวนะเจ๊เนาะ สุดๆอ่ะ
กล่องเท่าไหร่โชว์เหมือนไม่เย็นเย็นเหมือน
นี่ไหนเจ๊ดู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  วาย
เท่าไหร่เนี่ย
นี่ค่ะทุกคนไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกแดงถูกต้องแป้งทอด ยังไม่ได้กินข้าวเลยไงประเด็นอ่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวจะแวะเดินที่ตึกแดงก่อนนะคะทุกคนถามแบบตัวแม่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ไปไหนนะเจ๊
ตึกแดงครับ
อยากได้อะไรแบบทุ่มๆปะ
สุดๆได้หมด
พี่เอาไหม ถ้าพี่ทุบฉันทุบ
ทุบ แต่ถ้า
เท่านั้นอ่ะ
ใช่ถ้าทุบแล้วไม่เอาก็โอนให้เสื้อส้ม
ก็ เสื้อส้มรับจบอย่างเดียวอ่ะ
โยชิรับจบ
อุ้ยของกินน่ากินมากไก่ย่างน่ากินมาก เลิศค่ะตึกแดงค่ะในรอบปีค่ะ
อุ้ยสวยมากเลย
มากับชายแท้เล็บเจลจะบอกว่าถ้าแบบว่านึกถึงตอนที่ทำคลิปแบบ ล่าสุดก็คือโอ้โหเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคน เป็นคลิปที่แบบสรวนมากนะคะกับกระเทยค่ะใครที่อยากดูก็คือย้อนกลับไปดูแบบว่า vlog เก่าได้เลยนะคะความกะนะ ยังไงอะเจ
เฮ้ยเสื้อแจ็คเก็ตมันก่อนอ่ะ
พี่ดูเงียบไปนะ
ที่ได้มา30,000สวัสดีค่ะ
วู้หน้าชัดมาก
มาลองแฟชั่น
หลังเบลอแบบถูกต้อง
เออหน้าชัดหลังเบลอแบบถูกต้องอ่ะ
คอน่าจะเบลอนะ
หน้าชัดตาลอยเบลอ
ถูกต้อง เจ๊สิ่งที่คาดหวังในหัววันนี้มีอะไรบ้าง
ก็คือ
เฟอร์
แจ็คเก็ต
เฟอร์มีแล้ว
แจ็คเก็ต
แจ็คเก็ต
เป็นแบบ
สร้อย
ที่ไม่เอาอยู่เอา
โอเคคอนเซ็ปต์เดิม
แต่ถ้าพี่ไม่พี่เอาแล้วก็พี่ใส่ไม่ได้
ใส่ก่อน
แล้วก็โอน
แล้วค่อย
<laughs> คอนเซปต์เดิมอ่ะ ด้วยงานกระเป๋านะคะ แกสวยอ่ะ เอาดี เสียวมากอ่ะ
ไอ้สีขาวดูเป็นโยมากเลยอ่ะ
โอ้ ดูคือโยเลยอ่ะอารุณีอ่ะ
เนี่ยโย
เปล่า
ว้าย ว้ายสวยมากอันเนี้ย
โยหมดเลยอ่ะ
เนโย ติดเลย
งงข่าวถ่าย OnlyFans อ่ะ ฮะ
นี่
ว้าย สวยนะ สาระ
ใส่เชียงใหม่
ดูแบบอิชมิยะซันมากเลยอ่ะ
สาระ สาระ
อิชมีเหรอ
อิสมีซันยอง สวยพี่ ไม่สะกด
ปานะปานาสกิ
ใส่ไม่ใส่
ไม่ชอมอไง
นี่ไม่ได้ต้องใส่
จะไปชอมอไง
ถูกว่าโปเป
1,200ถูกเองนะ
ถูกนะ
ทุบ พี่ไม่ทุบฉันทุบ อย่าคิดเยอะ เจมี่ไม่ซ่อมพัดลมอ่ะวันนี้
นี่มาช่องแอร์
<laughs> วันนี้รับงานซ่อมที่ไหนอะ
ชั้นบนสุด
<laughs> แต่งหน้าสวยมากวันนี้ แก้ไม่โบโลน่าเลยอ่ะ มารอนานแล้วเหรอ ใช่ไหมพี่รอนานแล้วเหรอ
ไม่ที่ครับผมเพิ่งมาเลย
โอ้ยน่ารักมาก แต่เมื่อกี้มีเก้งคนหนึ่งชุดนี่ เห็นไหมล่ะ
ต้องไป ไม่ต้องไป
เก้งชอบกินแปะกินแพะกินแกะไง
อ๋อ แรงมากนี่หรอ
อุ้ย น่ารักมาก
นี่40 บาท
น่ารักมากยอง
3 ชิ้น 100
อืม สวยอ่ะ ใส่กับผ้าบานุ่งเหรอ เอาดีอ่ะ งานบานุ่งเหรอ
ใส่ไปคอนเสิร์ตพรุ่งนี้
อืม ว้ายฉี่แม่ <laughs> คุณป้าตกใจเลยอ่ะ ว้าย งงมากเป็นเก้งอ่ะ ทุบเสื้อเอวลอยอ่ะ ไหนดูเจ๊ ว้าย เป็นเก้งแล้วทุบเอวลอยอ่ะ โห ลูกสาวน่าจะชอบแน่เลยว่ะคุณแม่แบบนี้ ไปกันต่อกันค่ะทุกคนค่ะไปเดินดูเล่นๆ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ว้าย <laughs> อะไรอ่ะ เจ๊ไหนดูไหนดูไหนดูเจ๊เชิญหน่อย ว้าย สวยปะ
แล้วรองเท้าแบบ
สวยอ่ะ ราคาไม่แพงด้วยอ่ะ อันนี้คู่นี้ประมาณ600สวยนะพี่ดิเนาะใส่แบบพวกนี้ก็ยังได้เลยเนาะ
สวย ใช่
สวยมากอ่ะ นุ่มด้วยอ่ะ ประเด็นคือนุ่มด้วยอ่ะ สวยอ่ะ สวยอยู่แกน่ารักอ่ะ แกสรุปฉันทุบอ่ะ งานญี่ปุ่นสวยมาก ได้แล้วค่ะรองเท้าค่ะทุกคนค่ะได้แล้ว จาก650ลดเหลือ508ค่ะ ทุบค่ะ นี่ค่ะทุกคนร้านนี้เลยค่ะทุกคน งานเก๋ๆงานสวยๆอยู่นะคะ ประมาณ500-600ค่ะ ทุกคนไม่แพงมาก นี่ตัวนี้สวยสวย
ตอนนะ
สาระ
โอ๊ยจ๋า
ใช่ สวยมาก
อ๋อแล้วแก้มดูเป็นวัยรุ่นอเมริกา
สวยเนาะ แม่งงมาก ชอบอีกคู่หนึ่งค่ะ นี่แหละ นี่แหละแม่ สองร้านเดียวกันก็คือได้รองเท้าทั้งคู่เลยค่ะ จบจบจบ ทุบ โอ้โห ทุบอีกแล้วว่า งานอ c เซสซอรี่ก็ต้องมีเนาะ
ต้องมีครับ
ถูกถูกถูกงานเห็นไหมสีแดงคนหนึ่งใส่แล้ว ถ่ายรูปลงคาเฟ่
ลงไปอยู่แล้วอะ
P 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 O โบ
อ๋อพี่โป
<laughs> วิธีการผูกผมค่ะ เออ เลิศผูกผมนี้
อันนี้คือผูกท้ายแหละครับ ผมก็หมุนให้มันง่ายขึ้น
อ๋อ
อืม
แล้วก็เสียบ
แล้วก็อันนี้นะครับ ก็เข้าไปเลย
อ่าฮะ
ผมบอกเลยเรื่องของนี้เราอะ
แบบนี้มันจะอยู่
เออเฮียดีมาก
อ่าแล้วตรงนี้ทำยังไงถึงได้
ก็รูดได้จ้ะ
ก็
เป็นแบบนี้ก็มัด
ม้วน ม้วน
ม้วนยาวแบบปกติเหรอครับ
ถูก เลิศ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 
เดี๋ยวเท่าไหร่นะครับ
อันนี้80 บาท
แบบสิ
80 บาท
แม่แห้งๆอ่ะรองเท้าสองคู่อ่ะ ไปกันต่อค่ะ หาถุงเท้าก่อนค่ะทุกคนค่ะคู่ละ6979เองค่ะ นี่ นี่ ขอบคุณค่ะ จุ่มค่ะ
ซื้อก่อนสุ่มแล้วต้องสุ่ม
ค่ะเบบี้
มันก็จะลุ้นตัวนี้กับตัวเนี่ยตัวหนึ่งสองก็อันนี้คืออันหนึ่งขายดีคือคนชอบเยอะ
ค่ะ
อันนี้สอง
โอ้
นี่ค่ะทุกคนค่ะเบบี้ค่ะ คือจุ่มครั้งแรก ถ้าสวยก็ใช้ ถ้าไม่สวยก็ ส่งต่อ
ใช่ <chuckles>
ก็ใช้ ใกล้ๆ อุ้ย มึงก็ไม่เคยจุ่มนะ สาระ
นี่ก็ไม่เคยเหมือนกันนะ
ที่สาระไม่เคยจุ่มเลยอ่ะ ห้ามดูการ์ดใช่ไหม
ทำไม เออ เออ
ไม่เห็นพี่ เดี๋ยวใกล้ๆเจ นี่
ลุ้นไปพร้อมๆกัน
ได้ secret แกได้สีฟ้า
สีฟ้าน่ารักเอ้ยสีน่ารัก สีเขียว
สีเขียวเหรอ
เออสีฟ้าสีเขียวสีฟ้า
จริงปะมึงของที่เขาแกะแล้ว700กว่าแต่นี่สุ่มเองค่ะ650คุ้มกว่าน่ารักอ่ะสีเขียวอ่ะ หุยหน้าเหมือนอยู่นะ
อืมไม่เวอร์
ดูหน้าเหมือนดู
เหมือนมาก
แง่น่ารักอ่ะจุ่มครั้งแรก แล้วก็กระเป๋าเขียว น้องคายเบบี้สีเขียว น่ารักเวอร์ ไปกันต่อค่ะทุกคนอีดอกเต็มไม้เต็มมือมาก งงอ่ะ
เอาโอเลี้ยง
โอเลี้ยงที่ถูกต้อง
กินกาแฟโบราณอ่ะ
เลยจ้ะ
ซื้อแล้วอ่ะเมื่อกี้
ยังไม่มีใคร
อ๋อยำยูสุบอกเมื่อเช้าเมื่อตอนเช้าเลย
โอเลี้ยง
นี่น่ากินมาก กาแฟโบราณแบบถูกต้องอ่ะอยากกินมากที่ร้านนี้เลยนะคะดูสภาพของคือเยอะมากอ่ะ โอ้ยสดชื่นมาก ไปค่ะกระเทย ไปค่ะ เร็ว ซื้อเยอะมากนี่ติ๊งติ๊ง
ชาเย็นที่จริงใจ
ถูก
คนทำหล่อมาก
ฮะ
คือบอกคนทำอะ
อร่อยปะชาเย็นอร่อยปะ
อร่อยมากโบราณเวอร์
โอเลี้ยงอร่อยมาก
โอเลี้ยงยกล้อนี่ก็คือกาแฟโบราณ
คนทำหล่อมาก
ฮะ คนไหนอ่ะ
มีในคลิปป่ะเมื่อกี้
คนไหนอ่ะอ๋อคนที่หันหลังเหรอ
เออ ทำใจให้หนูกินคนเดียวงงมาก
เขาทำให้นี่ก่อนค่ะ โป๊ะไปหมดอีดอก
ทำอะไรอ่ะ
ทำชาเย็นให้หนูกินคนเดียว
อืม
อันนี้อะไรอ่ะหลักฐาน
อ๋อ
นี่หาหลักฐานคืออะไรอ่ะ แอบงงนะ ว่าก็ว่านะแบบเมื่อยขาสุดๆสุดๆน่ะ
เกือบทุ่มตอนนี้
ฮะ
เตรียมเงินมา5,000อ่ะซื้อของ
แค่5,000หรอ
แต่หมดแค่1,000
<laughs> ไปหยิบแล้วก็ตั้งหยิบแล้วตั้งหยิบแล้วตั้งงงมาก
แพง เพราะมันแพง
วันหลังเธอหยิบปุ๊บอุ้ยถูกใจอ่ะถามเพื่อนก่อนแกอันนี้เข้ากับเราปะแกอันนี้ได้ปะทุบเลย
ใช่ไหม
เหมือนเพื่อนคนหนึ่งอ่ะฉีดสุดเลยเขาดีไซน์มาเพื่อแกเลย
โอ้
ดีไซน์มาเพื่อแกเลยสวยมาก
ขอใช้คำนี้ทำมาเพื่อเธอแก้
ทำมาเพื่อเธอทำมาเพื่อเธอไอเราเป็นคนแบบ
ไอเรา
เป็นแบบ
อืม
ใจอ่อนอยู่แล้ว
หูทนลบมันเป็นใจเป็นคนใจอ่อนอยู่แล้วไงอีดอก
เดินเป่าหูไงอุ้ย
เลยโดนหลอก
นาฬิกา
เลยโดนหลอก
สองคู่จบจบหวาน
สรุปพอใส่แล้วมึงไม่โอ
ๆโอ้้ซี่
สรุปซื้อแล้วใส่ปุ๊บ
Made in Japan เนาะ ตอนนี้กลับมาเดินฝั่งจตุจักรนะคะ <coughs> นะคะไม่รู้ว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ฝั่งตึกแดงคือแบบ ท่วมๆอ่ะแล้วรองเท้ามันสวยอะแกอุ้ยกางเกงสวยมากค่ะทุกคนตัวละ150นะคะ ปึ้งปึ้งทุกตัวเลยอ่ะ สรุปทุบอีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ150เองน่ารักชุดเซ็ตน่ารักน่ารักสีเทานะดีกว่า
เอาเซตนี้
น่ารักมาก งานเปลี่ยนชุดกระทันหัน เอ๊ะทำไรอ่ะ <laughs>
ล่าเหลือปีตัวเอง
เอาดีอ่ะ
เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วเหรอ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ สบายแล้ว เป็นเก้งแล้วหายพักกันหน่อยละ อุ้ยฉ่ำอ่ะ
แบบ สุดมาก
ปลาหมึกที่มันจิ้ม
พวกเนี้ย
ว้าย ว้าแรงมาก ตุ่มลาบูบูแปะโทรศัพท์ เย้ ว้าย secret
ใช่เหรอ
น่ารัก
น่ารัก ตัวเฮีย
จุ่มหมอ
ตัวเฮียค่ะ
แกจุ่มหมอ
น่ารักอ่ะตัวอะไรตัวเฮียค่ะ ลอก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 ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมันมีที่ดึง
60 บาท
นี่
60 บาท
ไม่แห้งก็ติด
แห้งๆอ่ะ
น่ารัก
ไหนเด้อ เจตอนนี้คือเอือดมากอ่ะจากอามาเน่แล้วอ่ะ
อย่าบ้า
สนามก้อนอยู่
ก็ยังไม่อะไรอ่ะ
สังขยาน
ว่าจะนำให้คุยจะโรตี
ฟังนายปอใส่ชุดแบบนี้ไหนดูไหนละ
อยู่นะ
ไม่อาจารย์เฉลิมชัยก็ครูสลา
น่ารักอยู่นะ
แต่งตัวไปชิงช้าสวรรค์เนาะ
ประมาณเดือน
ดูอะไรอีก
ลองพื้น
ฮะ
ลองพื้น
ยังจะรองอยู่เหรอ อย่างเราได้แค่รองทรงอ่ะ ไป แดงมากอ่ะ แดงมากเลยอ่ะ ถ้าจะจ้องดูขนาดนี้ไปเป็นแคชเชียร์เองเลยไหม
ไม่จะเอาด้วย ถ้าพี่ไม่เอา
และแล้วก็ได้เวลาแก้วนะคะทุกคนค่ะ วันนี้บทสรุปก็คือมาจตุจักรได้ของก็ ไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะค่ะ ก็กำลังหอมปากหอมคอนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มละ3 ทุ่มนะคะ ได้ของมาเยอะมาก นี่